รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนรายการโดย สารปรับสภาพดินบานเย็น โกเรจินดี ปรับสมดุลในร่างกาย ดีเบรมบำรุงสมองเพิ่มความจำ D10Plus บำรุงผิวพรรณสูตรเข้มข้น ดีคอนแทคบำรุงสายตา หนังสือ วาย ดี Network รู้ลึกรู้จริงเรื่องขายตรง โดยสามแม่ทัพขายตรงมืออาชีพ โดยบริษัท ดีเน็ทเวิร์ค เวิลด์ไวด์ จำกัด ธุรกิจขายตรงน้ำดีสัญชาติไทย
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเกษตรไทยน่ารู้นะคะ กับมิ้นท์ณัฐวีรนุชกิติพรค่ะ วันนี้นะคะมิ้นอยู่ที่อำเภอไชยาจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ ซึ่งถ้าเกิดพูดถึงจังหวัดสุราษฎร์นะคะ ก็ต้องพูดถึงพืชเศรษฐกิจชนิดหนึ่ง และก็แน่นอนว่าจะต้องคิดถึงยางพาราอย่างแน่นอนค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะมิ้นก็จะมาร่วมพูดคุยกับเกษตรกรเกี่ยวกับการปลูกยางพารา ซึ่งขอบอกเลยว่าเกษตรกรทั้งสองท่านนี้นะคะ ปลูกยางพารามานานมาก แต่ว่าจะนานขนาดไหน แล้วก็มีวิธีการดูแลรักษายังไง ที่ปลูกยางพารามายาวนานขนาดนี้เดี๋ยวเราไปชมพร้อม ๆ กันค่ะ คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะมิ้นอยู่ภายในสวนยางพาราซึ่งมองไปกว้างๆเนี่ย มีพื้นที่ที่กว้างมากแล้วก็ต้นยางพารานะคะจำนวนหลาย ๆ ต้นมาก ซึ่งเกษตรกรทั้งสองท่านนี้นะคะ ปลูกยางพารามาถึงเกือบ ยี่สิบ ปีนะคะ นั่นก็คือคุณลุงสมคิดแล้วก็คุณป้าวันนี้ช่วยยิ้มนั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างคะตอนนี้ปลูกพื้นยางพาราพื้นที่กี่ไร่คะ
ยี่สิบสามไร่
ยี่สิบสาม ไร่ ถ้าคิดเป็นจำนวนต้นนี่ประมาณกี่ต้นคะ
สามไร่ ประมาณเราพันเก้าร้อยต้น
ปลูกมาตลอด ยี่สิบ ปีเนี่ยค่ะ ต้นยางพารามันก็ต้องมีอายุไปในแต่ละปีละปีใช่ไหมคะ ช่วงไหนที่เราจะต้องดูแลเป็นพิเศษเลยอะคะคุณลุง
ก็ช่วงเล็กช่วงช่วงแรกแรกแรกปลูกเราต้องดูแลเป็นพิเศษคือจะไม่ให้ต้นใต้โคนมันรกหรือว่าไอ้ปลวกมากินหรือว่า ไอ้บางทีอาจจะเป็นแมงอะไรไปแทะอะไรอย่างนั้นเราต้องคอยดูแลอยู่ทุกวัน
ค่ะ แล้วคุณป้าล่ะคะ อยู่กับต้นยางพารามานานแล้วเราเราในแนวคิดเราเนี่ย
นาน
เราคิดว่าช่วงที่น่าจะต้องดูแลมากเป็นพิเศษในความคิดเราคิดว่าช่วงไหน เหมือนคุณลุงไหม
เหมือน
เพราะว่าอะไร เพราะว่าอะไรถึงเหมือนกัน
<laughs> อยู่เดียวกันนะ
เพราะว่าอะไรถึงเหมือนกัน เพราะว่าต้นมันเล็กๆหรือยังไงคะ
ต้นมันเล็กอยู่
อืม แล้วเราเราก็ไปช่วยคุณลุงดูแลรักษายังไงบ้างคะคุณป้า
ค่ะ ตัดหญ้าเองเลยเองแพ้มาก่อนนะ
ตัดหญ้าอย่างเดียวเลย
ค่ะตัด
ไม่ให้มีวัชพืชใช่ไหมคะเพราะอะไรเราถึงคิดว่าเราอยากจะทำแค่ของเราเองอะคะ
เออ
พอเราชู้ชีวิตเพราะผมเป็นคนขาเสีย
อืม
ทีนี้อยู่ทางฝั่งไอ้นอกไปเขาก็ดูถูกว่าเออ คุณไม่มีอะไรคุณขาเสียจะทำงานอะไรไม่ได้ผมก็ขึ้นมาอยู่บนนี้ผมไม่ไขว่ภายนอก
อืม ค่ะ
ก็ผมมาทำอยู่ประมาณราว เมื่อก่อนผมสงเคราะห์ไปทีนึงผมโค่นไปแล้วผมโค่นก็ไปโค่นอีกทีหนึ่งทีนี้ผมประมาณสิบเก้าปีผมก็ทำได้ที่ผมก็มีเงินมีทองเล็กน้อยผมก็ไม่ได้มีเยอะแต่ว่าผมก็ออกไปซื้อที่ซื้อทางอยู่ทางนอก
ค่ะ ก็คือว่าเราสู้ชีวิต
สู้ชีวิต
ถึงถึงเราจะแบบว่า ทุกคนดูถูกเนี่ยเราไม่สนใจ
ใช่
เรามาอยู่นี่ทำขอทำดีกว่าใช่ไหมคะ
ทำอย่างเดียวผมถือไม้เท้าทำ
อ่าก็ถือว่าเป็นเกษตรกรตัวอย่างที่แบบว่า
ใช่ใช่
สู้ทำแล้วก็ทำมาถึงยี่สิบกว่าปีไม่ไม่เคยไม่เคยเจอปัญหาด้วยใช่ไหมคะ
ไม่ไม่มีปัญหาอะไร
อืมโอเคค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวช่วงนี้เบรกก่อนนะคะแล้วช่วงหน้าเนี่ยเราจะมาถามเกี่ยวกับเคล็ดลับการดูแลรักษาต้นยางพาราเมื่อโตขึ้นมาแล้วพอเรากรีดไปแล้วเนี่ยค่ะเจอปัญหาอะไรบ้างแล้วทำยังไงให้ยางพารามีประสิทธิภาพมากกว่าเดิมค่ะพักกันสักครู่หนึ่งแล้วกลับมาพบช่วงหน้าค่ะ
สนับสนุนรายการโดย สารปรับสภาพดินบานเย็น โกเรจินดี ปรับสมดุลในร่างกาย ดีเบรมบำรุงสมองเพิ่มความจำ D10Plus บำรุงผิวพรรณสูตรเข้มข้น ดีคอนแทคบำรุงสายตา หนังสือ วาย ดี Network รู้ลึกรู้จริงเรื่องขายตรง โดยสามแม่ทัพขายตรงมืออาชีพ โดยบริษัทดีเน็ทเวิร์คเวิลด์ไวด์จำกัด ธุรกิจขายตรงน้ำดีสัญชาติไทย
หากในวันนั้นคุณยังทำไม่ได้
กี่ปีกี่ปีรากก็สั้นลงสั้นลงสั้นลงแบบเนี้ย จะทำยังไงดี
ลองถามคุณบานเย็นดูสิครับ
ฉันน่ะสวยเสมอเอ้ยไม่ใช่ข้าวของฉันน่ะลากขาวลากยาวลากแข็งแรงกินปุ๋ยดีเพราะใช้บานเย็นจ้า
โอ้ใช่ครับเพราะเขาใช้บานเย็นห้าพลังคุ้มทรัพย์จากธรรมชาติบานเย็นใช้แล้วรากขาวรากยาวรากแข็งแรงรากกินปุ๋ย บานเย็นเจ้าของเดียวกันกับโกเรจิน
กว่าจะมาเป็นเขาทรายกาแล็กซี่อย่างทุกวันนี้ผมต้องผ่านการฝึกฝนอย่างหนักซ้อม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 ฝึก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 ทุกวัน และในวันนี้ ผมก็เลือกโกเลจินดูแลตัวเองครับ
กี่ปีกี่ปีรากก็สั้นลงสั้นลงสั้นลงแบบเนี้ย จะทำยังไงดี
ลองถามคุณบานเย็นดูสิครับ
ฉันน่ะสวยเสมอเอ้ยไม่ใช่ข้าวของฉันน่ะลากขาวลากยาวลากแข็งแรงกินปุ๋ยดีเพราะใช้บานเย็นจ้า
โอ้ใช่ครับเพราะเขาใช้บานเย็นห้าพลังคุ้มทรัพย์จากธรรมชาติบานเย็นใช้แล้วรากขาวรากยาวรากแข็งแรงรากกินปุ๋ย บานเย็นเจ้าของเดียวกันกับโกเรจิน
หนึ่งเดียวคนนี้กับสถิติการชก ห้าสิบ ครั้ง ชนะ สี่สิบเก้า ครั้ง โดยชนะน็อกถึง สี่สิบสาม ครั้ง เขาทรายกาแล็กซี่ ปัจจุบันยังคงโลดแล่นบนผืนผ้าใบด้วยการเป็นเทรนเนอร์ และมีงานแสดงต่อเนื่องในวงการบันเทิง
อ่าโอเคพร้อมครับ
เมื่อก่อนต้องมีวินัยอย่างไร ตอนนี้ก็ต้องมีวินัยอย่างนั้นและต้องรู้จักดูแลตัวเองมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม ผมเลือกดูแลตัวเองด้วยโกเลจิน
พลังโสมโกเรจิน พลังธรรมชาติ เก้า ชนิดดูแลคุณ
สนับสนุนรายการโดย สารปรับสภาพดินบานเย็น โกเรจินดี ปรับสมดุลในร่างกาย ดีเบรมบำรุงสมองเพิ่มความจำ D10Plus บำรุงผิวพรรณสูตรเข้มข้น ดีคอนแทคบำรุงสายตา หนังสือ วาย ดี Network รู้ลึกรู้จริงเรื่องขายตรง โดยสามแม่ทัพขายตรงมืออาชีพ โดยบริษัท ดีเน็ทเวิร์ค เวิลด์ไวด์ จำกัด ธุรกิจขายตรงน้ำดีสัญชาติไทย
ค่ะเมื่อกี้เข้ามาในสวนเจอต้นยางของน่าจะเป็นของไร่เราหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่ามันจะมีการทาหน้ายางที่เป็นสีชมพูน่าจะเป็นยาแก้เชื้อราอย่างสวนของเราเจอไหมคะ
ค่ะ ไม่มี
ไม่มีถามคุณลุงมั่งสวนของเราไม่มีโรคเลยเพราะเพราะว่าน่าจะเป็นจากอะไรคะคุณลุง
ค่ะ
ผมก็รู้สึกว่าผมจะใช้ปุ๋ย อินทรีย์ผมไม่เคยเจอเป็นโรค อะไรเลยเมื่อก่อนเมื่อไม่เมื่อไม่ได้ใช้ปุ๋ยนี้ผมผมมีปัญหา
ค่ะ มีปัญหายังไงคะ
เป็นปัญหาคือว่าโรคมันจะ หน้ามันจะตายคืออย่างนี้อย่างนี้นี่มันจะเป็นอย่างนี้
แล้วขั้นตอนการเอ่อการให้ปุ๋ยอย่างเงี้ยค่ะเราเราให้ยังไงอะคะ
เราก็ไอ้หวานระหว่างออกอะ หวานระหว่างออกยาง
ระหว่างอก
ครับ
ระหว่างอกยาง
ระหว่างออกยางอย่างนี้
อ๋อเพราะอะไรเราถึงต้องมีวิธีการหว่านแบบนี้อะคะ
เพราะเพราะว่าที่ต้นมันไม่มีรากฝอยเพราะว่ายางมันมีแต่รากใหญ่
อืม ค่ะ
ออกไปกลางออกมันจะมีรากฝอยรากฝอยมันจะอยู่กลางออกยาง
อ๋อก็คือว่าเราก็ต้องดูแลรากฝอยด้วยใช่ไหมคะ
ไอ้รากฝอยมันจะกินปุ๋ยได้
ค่ะแล้วผลดีที่ตามมานี่คือลักษณะหน้ายางจะมีลักษณะเป็นยังไงนะคะคุณลุง
หน้ายางนิ่มแล้วก็กรีดง่ายแล้วก็น้ำยางมันจะเพิ่มขึ้น
ค่ะ
อ่า น้ำยางเพิ่มขึ้นประมาณราว แต่ละวันเมื่อก่อนเราไม่เคยใช้พอมาใช้ปุ๋ยตัวนี้เราก็เพิ่มขึ้นประมาณวันหนึ่งสิบกว่าโลครับ
อืมสิบกว่าโล
สิบกว่าโล
ค่ะแล้วรู้ทราบมาว่าคุณลุงเนี่ยได้ปลูกพืชแซมด้วย ใช่ไหมคะ
ก็ ครับครับผมปลูกต้นเหลียงเขาเรียกยอดเหมียง
ยอดเมียง
ทีนี้ก็ไว้รับประทานในบ้านเราไม่ต้องใช้ ผักที่เป็นสารเคมี เราก็ปลูกเสริมอย่างนี้แต่ผมอยู่ในขั้นทดลองแต่ตอนนี้ใช้ได้แล้วผมจะปลูกเพิ่มอีก
ค่ะ อันนี้ปลูกประมาณกี่ต้นแล้วคะ
ผมปลูกไว้สองร้อยกว่าต้น
สองร้อยกว่าต้น
สองร้อยกว่าต้น
อืม
ตอนนี้เก็บขายได้ก็เดือนหนึ่งก็เก็บแต่ละครั้งก็สี่ร้อยห้าร้อยทีเจ็ดร้อยแปดร้อยก็ได้
อ๋อตอนแรกนี่ก็คือคิดว่าปลูกกินในบ้านเองแต่พอปลูกได้รายเหมือนแบบประมาณว่าผลผลิตมันเยอะขึ้นแล้วก็แบ่งขายบ้างใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่ ครับก็เราใช้ปุ๋ยตัวนี้ไปประสานกับ ไอ้พืชอย่างนี้ก็มันงามดีเราได้ยอดได้อะไรเก็บยอดมา
อืมคือตอนแรกเราคิดว่าเราจะปลูกเลยหรือว่าเป็นมายังไงเราถึงปลูกต้นนี้แซมขึ้นมาคะคุณลุง
ก็ เราก็ มองดูว่าเอ๊ะเมื่อก่อนนี่สวนยางของเรามันจะมีไอ้พันไม้อย่างนี้ยอดเหนียงขึ้นอยู่ในสวนยาง
อ๋อ
แล้วก็มันจะไม่เมื่อก่อนเป็นป่าป่าป่าใหญ่หรือป่าธรรมชาติมันจะมีต้นต้นไม้ต้นนี้
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้เราก็ไอ้โค่นล้มมันสูญหายไปเราก็เอามาบูรณะใหม่คือเอามาปลูกใหม่มันก็ได้ผล
อ๋อ ค่ะ
เรากินบ้างขายบ้างแก่ไปเพื่อนบ้างแก่ไปบ้านงานบ้านอะไรที่เรา ไม่มีอะไรให้เขาก็เราตัวนี้ไปหยิบยื่นให้เขา
เห็นว่าคุณป้าเนี่ยมีการคุณลุงคุณป้ามีการทำแผ่นยางด้วยใช่ไหมคะเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาคุยเกี่ยวกับการทำแผ่นยางกันนะคะคุณผู้ชม
ค่ะ
แต่ว่าตอนนี้พักกันก่อนนะคะ เดี๋ยวไปคุยเรื่องผักเหลียงกับคุณป้าก่อนค่ะ
สนับสนุนรายการโดย สารปรับสภาพดินบานเย็น โกเรจินดี ปรับสมดุลในร่างกาย ดีเบรมบำรุงสมองเพิ่มความจำ D ten Plus บำรุงผิวพรรณสูตรเข้มข้น ดีคอนแทคบำรุงสายตา หนังสือ วาย ดี Network รู้ลึกรู้จริงเรื่องขายตรง โดยสามแม่ทัพขายตรงมืออาชีพ โดยบริษัท ดีเน็ทเวิร์ค เวิลด์ไวด์ จำกัด ธุรกิจขายตรงน้ำดีสัญชาติไทย
คุณเจอหรือยังทางไปสู่ฝัน
กี่ปีกี่ปีรากก็สั้นลงสั้นลงสั้นลงแบบเนี้ย จะทำยังไงดี
ลองถามคุณบานเย็นดูสิครับ
ฉันน่ะสวยเสมอ เอ้ย ไม่ใช่ ข้าวของฉันน่ะลากขาว ลากยาว ลากแข็งแรง กินปุ๋ยดี เพราะใช้บานเย็นจ้า
โอ้ ใช่ครับเพราะเขาใช้บานเย็นห้าพลังคุ้มทรัพย์จากธรรมชาติบานเย็นใช้แล้วรากขาวรากยาวรากแข็งแรงรากกินปุ๋ย บานเย็นเจ้าของเดียวกันกับโกเรจิน
กว่าจะมาเป็นเขาทรายกาแล็กซี่อย่างทุกวันนี้ผมต้องผ่านการฝึกฝนอย่างหนักซ้อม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 ฝึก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 ทุกวัน และในวันนี้ ผมก็เลือกโกเลจินดูแลตัวเองครับ
กี่ปีกี่ปีรากก็สั้นลงสั้นลงสั้นลงแบบเนี้ย จะทำยังไงดี
ลองถามคุณบานเย็นดูสิครับ
ฉันน่ะสวยเสมอ เอ้ย ไม่ใช่ ข้าวของฉันน่ะลากขาว ลากยาว ลากแข็งแรง กินปุ๋ยดี เพราะใช้บานเย็นจ้า
โอ้ใช่ครับเพราะเขาใช้บานเย็นห้าพลังคุ้มทรัพย์จากธรรมชาติบานเย็นใช้แล้วรากขาวรากยาวรากแข็งแรงรากกินปุ๋ย บานเย็นเจ้าของเดียวกันกับโกเรจิน
หนึ่งเดียวคนนี้กับสถิติการชก ห้าสิบ ครั้ง ชนะ สี่สิบเก้า ครั้ง โดยชนะน็อกถึง สี่สิบสาม ครั้ง เขาทรายกาแล็กซี่ ปัจจุบันยังคงโลดแล่นบนผืนผ้าใบด้วยการเป็นเทรนเนอร์ และมีงานแสดงต่อเนื่องในวงการบันเทิง
อ่าโอเคพร้อมครับ
เมื่อก่อนต้องมีวินัยอย่างไร ตอนนี้ก็ต้องมีวินัยอย่างนั้นและต้องรู้จักดูแลตัวเองมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม ผมเลือกดูแลตัวเองด้วยโกเลจิน
พลังโสมโกเรจิน พลังธรรมชาติ เก้า ชนิดดูแลคุณ
สนับสนุนรายการโดย สารปรับสภาพดินบานเย็น โกเรจินดี ปรับสมดุลในร่างกาย ดีเบรมบำรุงสมองเพิ่มความจำ D10Plus บำรุงผิวพรรณสูตรเข้มข้น
หากคุณฝันว่าอยากจะมีบ้าน
ดีคอนแทคบำรุงสายตา
ราคาเป็นล้าน
หนังสือ วายดี Network รู้ลึกรู้จริงเรื่องขายตรง
ยังสบาย อยากมีเงินทองมากพอ
โดยสามแม่ทัพขายตรงมืออาชีพ
เพียงพอให้ใช้จ่ายไม่ต้องวุ่นวายกังวล
โดยบริษัทดีเน็ทเวิร์คเวิลด์ไวด์จำกัด
วันนี้
ธุรกิจขายตรงน้ำดีสัญชาติไทย
หากคุณฝันว่าอยากมีรถยนต์ ขับบนถนนคนมองว่าดูดี อยากจะท่องเที่ยวไปมากมายในทุกที่ชีวิตที่มีเสรีอย่าบอกใคร
คุณผู้ชมคะเมื่อเบรกที่แล้วเนี่ยคุยกับคุณลุงคุณป้าเกี่ยวกับผักเหลียงนะคะ แล้วนี่ก็คือยอดผักเหลียงนะคะ ซึ่งเวลาเราไปกินแล้วก็กินยอดแบบนี้ใช่ไหมคะคุณป้า
ค่ะค่ะ
แต่ว่าคุณป้ากินไปหมดแล้วไม่เป็นไรมิ้นขอยอดกลับไปก็ได้นะคะ เอาไว้ว่าพักเรื่องผักเหลียงไว้ก่อนไปคุยเรื่องการทำแผ่นยางทราบว่าคุณลุงคุณป้าก็ทำแผ่นยางเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
ทำไมเราถึงทำแผ่นยางอะคะเพราะว่าบางเกษตรกรที่ปลูกสวนยางเนี่ยบางท่านก็ไม่ได้ทำเอาแค่น้ำยางไปขายทำไมเราถึงคิดว่าเราทำเราต้องทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ทำแล้วมัน
เริ่มมานานหรือยัง
ค่ะ
ค่ะ
ทุกปีทำแผนทุกปีไม่ได้ทำ ทำแผนมันได้ มากแล้วก็ขาย
อ่า
ถ้าขายน้ำมันได้
ค่ะ
สองเจ้าสามเจ้าเขาให้มาก็จ่ายหมด
อ๋อใช้เงินหมดแต่แผ่นยางนี่มันยังไงคะ
ค่ะ มันได้เก็บไว้นานๆ
ค่ะถามคุณลุงบ้างเกี่ยวกับวิธีการทำแผ่นยางเนี่ยค่ะทำยังไงคะคุณลุงเราเริ่มต้นจากยังไงบ้างแบบว่ากรีดยางมาแล้วต้องเอาน้ำยางไปทำยังไงบ้างคะคุณลุง
เออผมก็เอามาใส่ ในมันมีเอ่อเขาเรียกกงยางกงยางหรือรางยาง
ค่ะ
แล้วก็น้ำหนึ่งอ่า น้ำสามลิตรก็เอาน้ำยางสามลิตรผสมกันแล้วก็เอาน้ำน้ำมากรดอะน้ำกรดใส่ใน ในที่เราผสมกันเสร็จแล้วก็เอาไปใส่รางยาง
ค่ะ
แล้วก็เราทำอย่างนั้นแหละทุกๆเอ่อราง ให้เต็มรางยางพอดีพอดีเราถ้า จนว่ามันแข็งได้ตัวดีก็เราไป นวดหรือเนียดเขาเรียกว่าตบตบยาง
อืม
ให้มันบางเข้าแล้วก็เราก็พาไปใส่ จักรรีดให้บาง
ค่ะ
แล้วก็ตากแดดให้แห้งแล้วเราก็พาไปเก็บไว้
ค่ะ อันนี้คือทำเองกับคุณลุงกับคุณป้าเหมือนเดิมป่ะคะหรือว่ายังไงหรือว่าอันนี้มีการจ้างหรือว่ามีเครื่องมือด้วยคะคุณลุง
มีมีเครื่องมือของผมครบทุกอย่าง
แล้วก็ทำเองใช่ไหมคะ
ทำเองครับ
ทั้งหมดเลย
ทั้งหมด
อ่าแล้วอย่างเงี้ยเราทำแบบประมาณว่า วันหนึ่งสัปดาห์หนึ่งเดือนหนึ่งเราได้ประมาณเท่าไหร่คะคิดทั้งหมดเลยยี่สิบยี่สิบกว่าไร่นี่เลยหรือเปล่าคะหรือว่ายังไง
ก็มันไม่ ไม่แน่เมื่อตอนยางราคาดีก็เราขายไปทีก็ประมาณเดือนเดือนหรือ สิบเก้าวันยี่สิบวัน
ค่ะ
อย่างนี้เราก็ได้คนละ หกหมื่นเจ็ดหมื่นก็เมื่อตอนยางแพงก็ ครั้งละแสนเราก็ได้คืนละแสนเก้าหมื่นแปดหมื่นไม่ต่ำกว่านั้นเพราะเราเราไม่ขายเล็กๆน้อยๆเราไม่ขายเราขายยางเราขายเยอะๆเราขายที่ควันพันพันกว่าแผ่น
อืม อืม ค่ะ
เราไม่ขายน้อยๆแต่ว่ายาง ช่วงแรกเบิดยางเราไปใช้ปุ๋ยตัวอื่นเราก็ไม่ได้มาอย่างนี้ ไม่ได้มาถึงว่ายางมันได้ทั้งเช้าสามสิบสี่สิบเราแรกเบิดมันจะมาได้เช้าหนึ่งสิบกว่ากิโล
ค่ะ
แต่เรามาใช้ปุ๋ยตัวนี้เรามาได้เพิ่มน้ำยาง
อืม
แรกๆเบิดหน้ายางเราได้สามสิบกว่าโลสี่สิบโล
ค่ะ
แต่ว่าจำกัดในที่เราทำแผ่นที่เราจำกัดว่าวันนี้เราได้สามสิบแผ่นเราไม่ได้สามสิบโลเพราะว่ายางน้ำยางมันจะข้น
อืม
ใช้ปุ๋ยตัวนี้น้ำยางมันจะข้นแล้วก็ มันจะได้ไอ้น้ำยางไอ้ปริมาณน้ำหนักเยอะกว่าสามสิบแผ่นก็เราได้ประมาณสามสิบสี่หรือสามสิบห้าโล
เมื่อกี้พูดถึงคุณลุงแล้วว่าได้ผลผลิตได้เงินที่ดีคุณป้าล่ะคะ เรามองเห็นว่ามันเอ่อมีผลผลิตที่ดีขึ้นแล้วแล้วเรื่องผลกำไรผลตอบแทนดีขึ้นไหมคะคุณป้า
ดีขึ้นค่ะ
ดีขึ้นยังไงบ้าง
ค่ะ ได้เยอะก็ดีแล้ว <laughs> ค่ะ
ดีแล้ว ปกติเราถามเลยปกติเนี่ยได้มาคุณลุงเก็บใช่ไหมคุณป้าถึงไม่รู้หรือยังไงคะ
คุณลุงไม่ได้เก็บคุณป้าเก็บเอง
อ่าแล้วเราเห็นว่ามันดีขึ้นไหมคะ หลังก่อนหน้านี้เราดูแลดูแลยางพาราดีแหละคือไม่มีโรคไม่มีอะไรเลยแต่ว่าเรามีการปรับสภาพดินเหมือนกับคุณลุงคุณป้าบอกหนูเมื่อกี้นี้แต่ว่าก็ผลผลิตก็ดีขึ้น
<laughs> ดีขึ้นค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วมันดีขึ้นจากแต่ก่อนไหมคะราคาที่เราได้มาเราเห็นเงินคนเดียว
ดีขึ้นค่ะ
ดียังไงบ้างคุณป้ารู้สึกยังไงบ้างเล่าให้หนูฟังหน่อย
ดีใจค่ะ <laughs> ได้เยอะ
ดีใจยังไงบ้างแล้วเราได้ใช้ได้เยอะอ่าให้คุณลุงคุณป้าฝากถึงเกษตรกรสวนยางพาราที่บ้านบ้างถ้าเกิดว่าปลูกมานานแล้วอาจจะหรือบางท่านอาจจะปลูกมาไม่นานเริ่มปลูกน่าจะเป็นแนวทางที่ดีเอาคุณลุงก่อนค่ะ
ค่ะ
ฝากถึง
ฝากถึงท่านผู้ชมว่าผม พยายามให้สมาชิกหรือเกษตรกร มา ปลูกสวนยางพารากันแต่ตอนนี้เรารู้สึกว่ามันจะมีเยอะ ยางเราต้องพยายามหายางที่พันธุ์มันดีๆมาปลูกแล้วก็เราใช้ปุ๋ยตัวนี้ มาใส่เสริมให้ยางมันโตเร็วแล้วก็ได้กรีดได้น้ำยางเยอะๆทีนี้ก็สมาชิกทุกๆคนก็พอใจได้มีเงินมีทองกันอย่างนี้
ค่ะ ค่ะ คุณป้าล่ะคะฝากถึงพี่น้องทางบ้านเกษตรกรทางบ้านบ้างถ้าอยากจะเก็บเงินเยอะๆเหมือนเราเนี่ยควรจะต้องทำยังไง ฝากนิดนึง
ทำค่ะ <laughs> ทำให้ดีค่ะ
อ่าฝากเลย ฝากยังไงบ้างต้องทำยังไงบ้างคะ
ดีใจค่ะ
ดีใจค่ะ เอาว่าคุณลุงฝากแทนแต่คุณป้าดีใจอย่างเดียวนะคะคุณผู้ชมนี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกษตรกรสองคนที่เป็นตัวอย่างที่ดีเลยนะคะอย่างเช่นคุณลุงเนี่ยก็เคยโดนดูถูกมาบ้างแต่ก็ไม่เคยที่จะท้อหรือว่าไม่เคยคิดที่จะยอมแพ้สู้ชีวิตปลูกสวนยางมาตลอด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ยี่สิบ ปีเราต้องบอกว่าคุณภาพดีมากๆเลยนะคะก็ฝากให้คุณผู้ชมดูแล้วก็นำไปเป็นตัวอย่างนะคะหวังว่าน่าจะเป็นแนวทางในการนำไปปรับปรุงใช้เนาะถ้าเกิดว่ามีปัญหาอะไรก็ลองดูคุณลุงคุณป้าเป็นตัวอย่างได้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณคุณลุงคุณป้ามากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ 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 ขอบคุณค่ะ
หากคุณฝันว่าอยากจะมีบ้าน
คุณผู้ชมคะได้มาแล้วนะคะยอดผักเหลียงที่คุณลุงคุณป้าเด็ดมาให้มิ้นนะคะซึ่งวันนี้แน่นอนว่าจะต้องได้ชิมเมนูเด็ดของการเอายอดผักเหลียงไปประกอบอาหารนะคะแต่ว่าจะเป็นเมนูอะไรนั้นก็ต้องไปดูกันอีกทีนะคะแต่วันนี้รายการของเราหมดเวลาลงแล้วค่ะก็ต้องเอ่อขอชื่นชมแล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้กับคุณลุงคุณป้าด้วยนะคะซึ่งวันนี้แน่นอนว่าคุณผู้ชมจะต้องได้สาระความรู้แล้วก็แนวทางต่างๆในการปลูกยางพาราซึ่งคุณลุงคุณป้าเนี่ยก็มีวิธีการแล้วก็มีการดูแลรักษายางพารามาตลอด ยี่สิบ ปีไม่เคยเจอปัญหาอะไรเลยนะคะและเกิดว่าเกษตรกรท่านใดกำลังท้อแท้หรือว่าท้อถอยถ้าเกิดว่าเจอปัญหาเกี่ยวกับการทำเกษตรนะคะก็ขอให้ดูคุณลุงคุณป้าเป็นตัวอย่างนะคะเชื่อว่าจะต้องเป็นกำลังใจที่ดีให้พี่น้องเกษตรกรอย่างแน่นอนค่ะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีด้วยนะคะสารปรับสภาพดินบานเย็นผลิตภัณฑ์โกลเลจินดีและบริษัทดีเน็ทเวิร์คเวิลด์ไวด์จำกัดสำหรับวันนี้มิลลาไปก่อนแล้วกลับมาพบกันใหม่ในวันพุธหน้าเวลาตีห้าถึงตีห้าครึ่งสวัสดีค่ะ
เมื่อ ผสม สารปรับสภาพดินเข้าไปเนี่ย มันจะช่วยปรับสภาพดินนะสร้างระบบรากนะครับแล้วก็สร้างเชื้อราชนิดดีคือไมโครไลซ่าทำให้ดินเนี่ยดี มีรากฝอยเยอะขึ้นนะครับ แล้วก็เมื่อเมื่อมีรากฝอยเยอะขึ้นเนี่ย เมื่อ พืชมาเจอปุ๋ยที่เราใส่เข้าไปหรือปุ๋ยอินทรีย์ที่ใส่เข้าไปเนี่ยมันก็กินได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นทำให้ประสิทธิภาพของปุ๋ยอินทรีย์ที่เราใช้ไปเนี่ยมันมีประสิทธิภาพ ทำให้หน้ายางนิ่มแล้วก็กรีดง่ายแล้วก็เพิ่มเปอร์เซ็นต์น้ำยางนะครับส่วนหน้ายางตายนึ่ง จะ ไม่มี
คุณได้ก้าวไปหันมาทางนี้นี่สิดีเน็ตเวิร์ค